สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับนะพี่น้องนะฮะพบกันเป็นที่แน่นอนครับสำหรับวันนี้นะวันนี้นะครับนะมาเป็นรุ่นเจ้าสัวเหนือดวงนะครับ ตอนนี้ร้อนแรงมากนะครับ ร้อนแรงมากนะครับ ผมไม่ต้องมาเปิดจองเลยพี่ ไม่ต้องมาเปิดจองเลยฮะวันนี้นะครับ มาเปิดเป็นบานพี่น้องนะครับ รุ่นละสี่ร้อยบาท ฟังก่อนนะพี่นะ รุ่นละสี่ร้อยบาทสำหรับคนที่ปลายทางนะพี่ แต่ถ้าโอนนะครับนะสามร้อยห้าสิบบาทพี่นะฮะเพราะปลายทางจะมีหักเปอร์เซ็นต์จากจากเราด้วยนะพี่นะฮะเลยแจ้งไว้ก่อนเพราะรุ่นนี้ผมไม่อยากมาเปิดแพงนะฮะอยากให้พี่น้องได้บูชาครับ และที่สำคัญผมมีปลายทางนะครับ ส่วนสามองค์นะครับสามองค์ผมคิดอ่า อ่าสำหรับปลายทางสามองค์ผมคิด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทพอนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับนะส่วนนะครับถ้าคนโอนก็ หนึ่งพัน บาทสามรุ่น หนึ่งพัน บาทนะพี่นะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดให้ชมนะสิบห้ารายการนะครับรุ่นนี้จะเป็นสีใสนะฮะ นี่ฮะจะเป็นสีใสทุกองค์นะครับนี่สีใส นี่เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูนะครับนะลุยกันยาวพี่ชายนะครับเดี๋ยวเรารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยครับนะฮะน้องขออนุญาตเปิดรายการที่หนึ่งเลยฮะเพื่อไม่เสียเวลาไม่รีรอนะให้พี่น้องรับชมความสวยของรุ่นนี้กันเลยนะครับรุ่นนี้นะครับนะเดี๋ยวผมเอาไปรายการให้ดูพี่นี่ครับผมบอกเลยว่าโอ้โหตอนนี้ร้อนแรงมากพี่นะครับตอนนี้ร้อนแรงมากเลยครับ นี่ฮะ นี่ครับสวยจริงนะครับรุ่นนี้สวยจริงพี่ นี่ครับ นะฮะถ้าใครเปิดรุ่นได้ขอให้โชคดีเลยพี่นี่ครับ นี่ครับมีรุ่นยันพิมพ์เล็กนะมีรุ่นหน้ากากมีรุ่นผิวลุ้งอะไรสายลุ้งเนี่ย นี่ครับพี่รุ่นนี้เต็มระบบนะฮะ ยอดเต็มจากทางวัดเต็มแน่นอนพี่หน้าวัดไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยครับเรามาลุยกันยาวพี่นะฮะ เรามาลุยกันยาวพี่รายการที่หนึ่งครับขออนุญาตเปิดมาโอ้โห รายการนี้เปิดออกมาครับ นี่ฮะ รายการที่หนึ่งครับพี่ รายการที่หนึ่งครับขออนุญาตเปิดครับ นี่ฮะ รายการนี้เป็นเช็คเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับนะผมนี่ครับใบรายการประมาณนี้เลยพี่ชายนะฮะผมกำลังเช็คให้รายการนี้เป็นตะกรุดเงินนาคนะฮะ นี่ครับตะกรุดเงินนาครายการนี้น่าจะเป็นแร่กายสิทธิ์พี่น่าจะเป็นเนื้อจัมโบ้เนาะ รายการนี้น่าจะเนื้อจัมโบ้นะฮะน่าจะเป็นแร่กายสิทธิ์นะฮะ โอ้โหสวยอย่างนี้พี่ เลข code number พี่เอาแล้ว เลข code number สองหลักด้วยครับหนึ่งแปด เลข code number สองหลักด้วยครับหนึ่งแปดครับพี่ นี่ฮะ โอ้โหเลข code number สองหลักหนึ่งแปด เอาแล้วพี่เอ้ย นี่ฮะรวมกันได้เก้าเลขสวยด้วยครับ รวมกันได้เก้าเลขสวยเลยครับนี่ครับจัมโบ้นี่ครับจัดสร้างเพียงแค่สี่ร้อยองค์นะฮะ เนื้อจัมโบ้นะครับรายการเลขแกสิทธิ์จะสร้างเพียงแค่สี่ร้อยองค์ในโลกนี่ครับ นะฮะน่าจะจัมโบ้นะองค์นี้พี่นะถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวเปิดแล้วก่อนพี่ผมก็ยังไม่เคยเห็นองค์จริงนะฮะ นี่ฮะ สุดจัดครับเลขคนเบอร์หนึ่งแปดโดยจัดสร้างสี่ร้อยองค์ในโลกนี่ครับรายการที่หนึ่งนะพี่รายการนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทนะครับขอที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่รายการที่หนึ่งนะครับต่อมารายการที่สองครับ ไปไปกันก่อนนะพี่ไปกันก่อนนะเดี๋ยวผมจะตั้งราคากลางไว้ให้นี่ครับ องค์ที่สองครับขออนุญาตเปิดครับ โอ้โหรายการนี้ฮะ รายการนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูนะฮะรายการนี้น่าจะเป็นเนื้อ แต่ช้านิดนึงพี่นะเนื้อคำข้าวนะพี่ เนื้อคำข้าวพิมพ์ปลดหนี้อ๋อรายการนี้พิมพ์ปลดหนี้โอเคผมพอรู้แล้วผมพอรู้แล้วนะจะมีพิมพ์สามพิมพ์นะฮะอ่าโอเคพิมพ์ปลดหนี้อันนี้ผมจำได้นี่ฮะพิมพ์ปลดหนี้ของปู่นี่ฮะ นี่ฮะดูเลข code number พี่เลข code number ครับ สองศูนย์ห้าครับนะฮะพิมพ์ปลดหนี้พี่ นี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายนี่ครับพิมพ์ปลดหนี้ นี่ฮะ รายการนี้ฮะ สวยๆเลยนะฮะแต่ถ้าใครถ้าใครจะไม่ลุ้นก็ได้นะรายการนี้ผมว่าจะเปิดให้พี่น้องได้สี่ร้อยบาทพอนี่ครับ ผมให้สี่ร้อยบาทเฉพาะลังนี้นะฮะพี่นะฮะราคาขยับก็ต้องขยับตามนะจะหามาให้ยกลังมาเรื่อยพี่ไม่รู้จะหาได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็แรงแล้วนะครับองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการต่อไปครับรายการที่สามเปิดออกมาโอ้โห รายการนี้เปิดมาครับพิมพ์ปลดหนี้ครับน่าจะเป็นใบลานแน่นอนเนี่ย รายการนี้ครับเนื้องาช้างดำผงใบลานครับ พิมพ์ปลดหนี้ครับติดหน้ากากด้วย นะฮะ โอ้โหผมขอดูนะ โอ้โหพิมพ์ปลดหนี้ติดหน้ากากครับ สวยจัดพี่โอ้เลขโค้ดเบอร์สองหลักด้วย สร้างหลักร้อยแต่เลขโค้ดเบอร์สองหลักก็ท่วมมันที่พี่ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามครับโอ้โห เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามครับนี่ฮะโอ้โหสวยจริงนะฮะสวยจริงนะพี่รายการที่สามนี่ฮะ สวยจริงพี่รายการนี้นะฮะติดหน้ากากด้วยครับ รายการนี้นะครับเอาไปที่หกร้อยบาทนะครับ นะเอาไปที่หกร้อยบาทแล้วกันนะฮะ ไม่ได้หาง่ายๆนะครับพี่นะฮะบอกไว้ก่อนต่อมาพี่รายการที่สี่ครับ อันนี้ผมขอห้าร้อยอ่ะตั้งไว้ก่อนนะลังแรกมาไม่รู้เราตั้งไว้ก่อนนะก็งานนี้อ่าอย่างนี้สี่ร้อย ห้าร้อย ตะกรุดพอเริ่มเจ็ดร้อยพี่นะเป็นการการหายากนะครับ มาลุยกันต่อพี่รายการที่สี่ครับน้องน้องเปิดแค่สิบห้านะน้องเปิดแค่สิบห้าองค์นะพี่นะฮะเดี๋ยวเปิดไปลุ้นกันเปิดออกมากันต่อครับโอ้โหรายการนี้เป็นจัมโบ้ครับรายการนี้เป็นจัมโบ้พี่เป็นไง รายการนี้เป็นจัมโบ้พี่ชาย นี่ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อจัมโบ้ครับ ติดหน้ากากนะฮะจัมโบ้ติดหน้ากากพี่เลขโค้ดเบอร์สามหนึ่งครับเลขโค้ดเบอร์สามหนึ่งพี่โอ้โหรายการนี้จัมโบ้ติดหน้ากากเอาไปที่รายการนี้ขอหกร้อยบาทรายการรายการนี้ขอหกร้อยบาทกันพี่รายการที่สี่นะฮะจัมโบ้ติดหน้ากากครับเนี่ยฮะ นะฮะ ขอหกร้อยแล้วกันพี่จัมโบ้นะพิมพ์พิมพ์จัมโบ้ยังใหญ่นะใหญ่นะพี่นี่ฮะ ต่อมารายการต่อไปพี่รายการที่ห้าครับ เริ่มสนุกแล้วนะพี่นะเริ่มสนุกแล้ว นี่ฮะเปิดที่ภาคใครจะรู้ก็รู้ได้พี่นะครับเปิดออกมารายการนี้โอ้โหจัมโบ้ติดหน้ากากนะพี่ โอ้โห เปิดออกมาอย่างนี้พี่คนสวยเลยครับเลข code number นี้นะฮะเลข code number นะหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับโถย นะฮะหกร้อยบาทพี่ชายครับรายการที่ห้าเนี่ย ต่อมารายการที่หกครับนะย้ำว่ารุ่นนี้เป็นของหลวงปู่เลยนะครับนี่ฮะของหลวงปู่เลยครับจะออกวัดพระธาตุพนมนะฮะ นี่ฮะ โอ้โหร้อนแรงครับ ถ้าลุ้นลุ้นจะสี่ร้อยบาทนะพี่นะสำหรับคนที่ปลายทางนะพี่ถ้าคนที่โอนสามร้อยสามร้อยห้าสิบนะฮะสามร้อยห้าสิบแต่รุ่นเดียวสี่ร้อยเท่ากันพี่โอ้โหรายการที่เปิดมาครับห้าร้อยบาท รายการที่เปิดมาห้าร้อยบาทเลยครับ นี่ฮะ โอ้โห เลข code number ครับสองหนึ่งห้าครับนะห้าร้อยบาทพี่ชายครับรายการที่หกนะ นะฮะเก็บได้รีบเก็บเลยพี่นะฮะหมดแล้วหาไม่ได้แล้วจะเสียดายนะพี่ราคาก็ขยับขึ้นรายวันนะพี่นะฮะ พอมารายการที่เจ็ดขออนุญาตเปิดมาครับโอ้โหรายการนี้ รายการนี้นะครับเป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับ เป็นพิมพ์จัมโบ้น้องขออนุญาตนะครับน้องขออนุญาตซูมดูรายการสักแป๊บนึงฮะ อ๋อนี่ว่านภูเขาควาย นี่ฮะว่านภูเขาควายครับเลขคนเบอร์ใหม่เลขสี่สี่ครับเลขเบิ้ล โอ้โหพี่ ว่านภูเขาควายครับ โอ้โห นี่ฮะจะสร้างหนึ่งพันองค์พี่เลขคนเบอร์สี่สี่ไม่ท่วมยังไงพี่นี่ครับ ว่านภูภูเขาควายครับนี่ฮะ เอาละครับนี่ นี่ครับโอ้โหเลขเบอร์สี่สี่เอาไปห้าร้อยบาทพอพี่จัมโบ้นี่ครับ เอาไปห้าร้อยบาทเลยครับรายการที่เจ็ดนะครับต่อมาเป็นรายการที่แปดครับพี่ชาย รายการที่แปดไปกันต่อครับ ขออนุญาตแกะเลยครับ เปิดออกมาครับโอ้โห เนื้ออะไรครับพี่ นะฮะเนื้ออะไรครับเนาะ ขออนุญาตเปิดสักครู่นะครับ โอ้โหอันนี้พี่โคตรคลาสสิกเลย โอ้โห นะฮะ หน้ากากเงินด้วยนะฮะรายการนี้เนื้อจัมโบ้นี่ครับ เดี๋ยวผมไล่ก่อนนะครับรุ่นนี้นะครับผมเดี๋ยวผมแจ้งก่อนนี่ครับจะมี เนื้อเบญจรงค์จะออกผิวรุ้งครับพิมพ์พังพการ หน้ากากเงิน เนื้อยาเนื้อยาวาสนาหน้ากากทองฝาบาท เนื้องาเนื้อ ว่านจินดามณีเนื้อขาวคำข้าวเนื้อแร่กายสิทธิ์เนื้อภูเขาควายรายการนี้ครับน่าจะสร้างแค่สองร้อยองค์แน่เลยพี่รายการนี้เป็นหน้ากากเงินแน่นอนนี่ฮะ รายการนี้เป็นหน้ากากเงินแน่นอนครับนะไม่มีเขียนชุบเงินนี่ฮะนี่จะสร้างฮะสองร้อยองค์พี่เอาละ จะสร้างสองร้อยองค์ในโลกพี่เลข code number อะไรขอมาดูกันหน่อย เลข code number หมายเลขสองแปดครับโอ้โห จะสร้างสองร้อยองค์พี่ รายการนี้จะสร้างสองร้อยองค์พี่เอาไปเจ็ดร้อย สองร้อยองค์นะพี่นะ โอ้โหท่วมไปเฮ้ยพี่เลขหลักร้อยเราไม่มีนะ เนี่ยต่อมาเป็นรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าเปิดออกมาพี่โอ้โหออลจุ้ยครับ รายการนี้เนื้อใบลานครับ โอ้โหเลขคนเบอร์สามแปดเนี่ยโอ้นี่หลักร้อยแรกเลย เลขคนเบอร์สามแปดสองครับจะสร้างฮะนะฮะเนื้อใบลานครับจะสร้างสี่ร้อยองค์พี่นะพิมพ์ปลดหนี้ครับรายการนี้พิมพ์ปลดหนี้ครับ นี่ฮะ รายการที่พิมพ์ปลดหนี้เอาไปห้าร้อยบาทนะพี่ชายห้าร้อยบาทนะครับนะต่อมาครับรายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดออกมาครับ อุ้ยแป๊บนึงพี่ชุบ รายการที่สิบเปิดออกมาครับโอ้โห เป็นเนื้อนะฮะภูเขาควายครับ เป็นเนื้อภูเขาควายครับเนี่ย เนื้อภูเขาควายครับเนี่ยจัมโบ้นะครับเลขโค้ดเบอร์เจ็ดแปดเอ็ดเจ็ดนะเจ็ดเก้าหนึ่งนะฮะเนื้อภูเขาควายเนี่ยมีสององค์แล้วนะพี่นะผมขอเปิดองค์ละสี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะเดี๋ยวราคาขยับให้พี่นะครับเพื่อให้เป็นกลางๆนะครับได้ชมกันแบบสวยๆองค์ละสี่ร้อยห้าสิบพอนะเนี่ยต่อมาครับองค์ที่สิบเอ็ดครับ องค์ที่สิบเอ็ดเปิดออกมาพี่โอ้โห นี่ฮะองค์ที่สิบเอ็ดนี่ครับเปิดออกมาครับเป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์หรือเปล่าพี่ นะฮะเป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์ครับจัมโบ้นี่ฮะ จัดสร้างสี่ร้อยองค์พี่รายการนี้เอาไปครับ เนื้อเพียวนะฮะ เลขคนเบอร์หนึ่งแปดสามครับเอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทนี่ครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับมาลุยกันต่อไปกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดครับ นะครับของผมมีปลายทางนะพี่นะแต่ขอสี่ร้อยบาทนะครับแต่ถ้าพี่โอนเลยสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ไม่ต้องไปจองนี่ครับพี่มาเปิดมารับชมกับผมได้เลยนี่ฮะนี่ฮะไม่ต้องจองพี่มาลุยกันเลยครับวันจริงนะฮะแจ๋วแจ๋วไหมพี่แจ๋วไหมครับถ้ารุ่นไหนเปิดจองอ่ะนะฮะผมจะเป็นพวกรายการจองซะมากกว่านะครับเดี๋ยวก็มาเปิดจองนะฮะเผื่อพี่ๆนะฮะที่เข้ามาชมใหม่จะให้ทราบนะครับน้องมีปลายทางนะนี่ครับรายการนี้เลข code number นะพี่หนึ่งเก้าสามครับนะเลข code number หนึ่งเก้าสามพี่รายการที่พิมพ์จัมโบ้หกร้อยบาทนะครับต่อมารายการถัดไปครับรายการที่สิบแปดครับ เดี๋ยวก็เปิดทั้งยี่สิบองค์แล้วซะเลยนี่ <laughs> นะเดี๋ยวเปิดยี่สิบองค์เลยแล้วกันนะพี่น้องให้ชมความสวยกันนะฮะยาวๆพี่ขออภัยที่มาช้าด้วยสำหรับวันนี้นะพี่นะ นี่ฮะ มาลุยกันต่อพี่รายการถัดไปพี่เปิดออกมารายการที่สิบแปดครับ โอ้โหรายการนี้เนื้อใบลานครับนะฮะองค์ละหกร้อยบาท เลขคนเบอร์สองห้าแปดนะครับ เลขคนเบอร์สองห้าแปดพี่รายการที่สิบสามนะฮะต่อมารายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สี่ครับมาเปิดกันครับโอ้โหรายการนี้เนื้อภูเขาควายครับ รายการนี้เนื้อภูเขาควายพี่เอาไปครับ รายการนี้รับไปครับเลขคนเบอร์ห้าห้าเจ็ดครับสี่ร้อยห้าสิบบาท สี่ร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะมาเปิดกันต่อลุยกันต่อพี่รายการเลยไปครับนะเฮ้ยพิมพ์เล็กเรายังไม่ได้เลยนะพี่นะพิมพ์เล็กยังไม่ได้เลยนะ นะฮะมาเปิดกันต่อลุยกันต่อพี่รายการต่อไปครับ รายการต่อไปรายการที่สิบห้าเปิดออกโอ้โหตะกรุดเงินสองดอกครับ พี่ชาย ตะกรุดเงินสองดอกครับเป็นรายการพิเศษจะมีนี่ฮะโอ้โห รายการพิเศษเขาจะตอกตะกรุดมาให้พี่นะตะกรุดป้ายโค้ดมาให้เลขคุณเบอร์สองห้าศูนย์หรือห้า ห้าศูนย์หรือห้าหนึ่งอะพี่ ห้าศูนย์หรือห้าหนึ่งนะไม่แน่ใจนะ รายการนี้ฝันตะกรุดเงินสองดอกครับ เฮ้ย ผมไม่แน่ใจแล้ว ว่าเป็นเนื้ออะไรจินดามณีหรือ จินดามณีหรือยาวาสนาผมยังไม่เห็นสีนะมียาวาสนากับจินดามณีจะออกน้ำตาลนะฮะ แต่นี้เหมือนออกเทานะโอเคไม่จินดามณีก็ยาวาสนาพี่นะฮะเดี๋ยวรอชมเดี๋ยวพี่จะจะสร้างเท่ากันสี่ร้อยเท่ากันรายการที่เปิดมาเป็นห้าศูนย์เลยตะกรุดเงินสองดอก โอ้โหตะกรุดเงินสองดอก สุดจัดเลยครับพี่นะฮะรายการนี้สุดจัดนะครับพิมพ์เล็กยาวว่านมหาเสน่ห์ยังไม่ออกเลยพี่นี่ฮะรายการนี้นะฮะตะกรุดเงินสองดอกน้องขอที่ แปดร้อยบาทนะแปดร้อยบาทพอเอ้า ไม่เป็นไรพี่นะลุยเดี๋ยวผมขอเอามาอีกสักห้าลุ้นนะนะพี่นะเปิดยี่สิบลุ้นนะ โอเคนะฮะเอามาอีกห้าลุ้นนี่ครับมาอีกห้าลุ้นนะฮะ นี่โอเคมามาเปิดกันต่อพี่รายการถัดไปมาเปิดกันต่อครับรายการที่สิบหกครับนะเปิดยี่สิบลุ้นนะพี่นะ มาชมกันต่อพี่ รายการที่สิบหกเปิดออกมาครับแฟบโอ้โหรายการที่พิมพ์ปลดหนี้ครับพิมพ์ปลดหนี้ภูเขาควายครับ นี่ฮะภูเขาว่านภูเขาควายครับ นี่ฮะ เลข code number พี่สี่เก้า เลข code number สี่เก้าพี่เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับนะฮะพิมพ์ปลดหนี้นะครับ อยากได้พิมพ์ปลดหนี้นะครับเป็น ตะกรุดจังเลยนะฮะอยากได้อยากได้เก็บส่วนตัวพี่ เปิดออกมาครับโอ้โหเป็นปิดตาจัมโบ้ ปิดตาจัมโบ้โรยจีวรหรือเปล่าพี่แลกกายสิทธิ์หรือเปล่า เลขโค้ดเบอร์พี่ใหม่โอ้โห เลขโค้ดหมายเลขสามตัวเดียวหลักเดียวครับ เจ็ดร้อยพอพี่นี่ครับตัวเดียวหลักเดียวเจ็ดร้อยนี่ครับ เลขเดียวหลักเดียวพี่ไม่ได้หาง่ายนะครับของปู่พี่ อนาคตไม่ต้องพูดถึงพี่โคตรแพงนะฮะแพงแน่นอนพี่ถ้ามีใครมีเลขเดียวนะ ผมยังแนะนำพี่นะบางคนชอบอ่าแล้วแต่เราชอบเลือกเลขเราชอบก็ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เลขสวยนะฮะนี่เพื่ออนาคตนี่โอ้โหมาเลยครับปิดตามหาเสน่ห์ครับโอ้โหพี่พิมพ์เล็กก็สวยฮะ นะฮะพิมพ์เล็กก็สวยพี่ชาย เลขคนเบอร์สามสองเก้าครับ เลขคนเบอร์สามสองเก้าพิมพ์เล็กพี่นี่ เนี่ยพิมพ์เล็กครับเนี่ยสี่ร้อยบาทเท่ากันนะพี่นะพิมพ์เล็กก็สี่ร้อยนี่ครับ นะสามห้าแล้วกันพิมพ์เล็กให้สามห้ากันได้ได้มีครบทุกราคานะสามห้าสี่ร้อยไล่ไปนะครับพิมพ์เล็กพิมพ์พิมพ์เล็กงานเพียวนะพิมพ์เล็กงานเพียว นี่ครับ นะฮะมารายการต่อไปมีรายการที่สิบเก้า พิมพ์เล็กงานเพียวนะฮะเอาไปสามห้า <coughs> พิมพ์มหาเสน่ห์พี่พิมพ์มหาเสน่ห์นะฮะพิมพ์เล็กเนี่ย นี่ฮะต่อมาครับรายการต่อไปครับพี่รายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้าครับ นี่ครับ เลขคนเบอร์เจ็ดแปดนะฮะน่าจะว่านแรกกายสิทธิ์แน่เลยไหมพี่ แน่ไหม เฮ้ยหรือว่านจินจามณีไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมรอเปิดมาแล้วก็เทียบกันทีนะ ผมไม่แน่ใจนี่ครับ นี่ครับเลขคนเบอร์เจ็ดแปดนะครับรายการนี้เอาไป นะสี่ร้อยห้าสิบนะสี่ร้อยห้าสิบงานเพียวนะฮะต่อมาพี่รายการถัดไปครับรายการที่ยี่สิบนะครับรายการสุดท้ายครับนะฮะรายการสุดท้ายพี่ขออนุญาตเปิดออกมาครับ พระโอ้โห มาแล้วพี่จ๋าครับมาแล้วองค์แรกมาแล้ว นำเลิกเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองครับ นำเลิกเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองครับ โอ้โหแค่เม็ดยาองค์เดียวก็เกือบสองพันแล้วครับพี่ นี่ฮะ โอ้โหถ้าสีนี้เนื้อยาวาสนานะครับ โอ้โหจัดสร้างนะครับ ห้าสิบเก้าองค์ในโลกพี่ดู โอ้โห สุดจัด เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองครับ นะครับรายการนี้นะครับน้องขอเปิดที่ นี่ครับพี่ดูราคาจองนะครับ ราคาคนที่จองทันนี่สามพันเลยนะพี่นะ ราคาคนที่จองพันนี่สามพันแล้วนะครับ นี่ฮะ องค์นี้พี่นะฮะ ตะกรุดทองเก้าดอกครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งสองครับ องค์นี้ครับผมขอที่ หืมตัดใจยากเลยนะครับผมขอที่ สี่พันห้าร้อย พร้อมหนึ่งให้แถมให้หนึ่งลุ้น ขอ สี่พันห้าร้อย แถมให้หนึ่งลุ้นครับ เนี่ยฮะ ตอนนี้เล่นกันเยอะไปเล่นกันเล่นกันหลักหลายพันแล้วพี่เนี่ยครับ นะฮะนี่พี่ นะครับขอ สี่พันห้าร้อย พี่วัดใจกันไปเลยนะครับ โอเคนะพี่นะฮะรายการสุดท้ายพอดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านด้วยนะพี่นะที่ติดตามนะพี่นะครับเนี่ยลุ้นก็มีนะครับลุ้นละสามร้อยห้าสิบบาทครับคนโอนโอนสดนะครับแต่ถ้าปลายทางสี่ร้อยนะพี่นะครับแต่ปลายทางสามลุ้นเนี่ยหนึ่งพันร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับแต่ถ้าโอนเลย หนึ่งพัน หนึ่งพัน เดียวนะฮะพันเดียวนะครับนะสำหรับคนที่ชอบถูกใจกันไหนพี่สามารถติดต่อได้เลยที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านติดตามด้วยนะพี่นะขอบคุณมากครับ